ไปติดตามเรื่องของเทศกาลกินเจกันบ้างค่ะน้องอิง
ค่ะ
เพราะว่าหลายคนเนี่ยบอกว่ารอกันเลยทีเดียวว่ากินเจจะมาถึงเมื่อไหร่นะคะ ในส่วนของพื้นที่จังหวัดสงขลาก็มีการออกมาแถลงข่าวกันแล้วนะคะ ว่ามีการเตรียมจัดงานเทศกาลกินเจในพื้นที่ ของอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ โดยจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สามสิบ กันยายนถึงวันที่ เก้า ตุลาคมนี้ค่ะเมื่อวานนี้ค่ะหลายภาคส่วนในจังหวัดสงขลาก็ร่วมกันแถลงข่าวเทศกาลกินเจหาดใหญ่ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ กินเจถูกปากถูกใจถูกอนามัยไร้แอลกอฮอล์ค่ะ ก็นำโดยนายบัวยันสุวรรณมณีท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสงขลานะคะ พลตำรวจตรีธรัตน์จันทรักษ์นะคะ ที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา นายไพรพัฒโนนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ นายพานุวรมิตรนะคะ ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานหาดใหญ่ นายมานพแย้มอุทัยผู้ทรงคุณวุฒิจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือว่าสสสนะคะ รวมไปถึงนายสุรพลกัมพลานนท์วัฒน์นะคะ นายกสมาคมสมาพันธ์ธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดสงขลาร่วมกันแถลงข่าวค่ะ ซึ่งเทศกาลกินเจหาดใหญ่ปีนี้นะคะ จัดขึ้นระหว่างวันที่ สามสิบ กันยายน จนถึงวันที่ เก้า ตุลาคมนะคะ เป็นปีที่ สิบเจ็ด แล้วค่ะ จะจัดที่บริเวณสวนหย่อมสุภสารรังสรรค์นะคะ ของอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา เพื่อร่วมกันสร้างกุศลโดยการละเว้นการทานเนื้อสัตว์ แล้วก็ดำรงตนอยู่ในศีล ในศีลอันดีนะคะ คือก็บริสุทธิ์ทั้งกายวาจาใจ แล้วก็มีการสวมใส่ชุดสีขาวกันด้วยนะคะ
ค่ะ
ตลอดจนมีพิธีสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ แล้วก็สร้างกุศลสร้างความสุขให้กับตัวเองนะคะ ภายในงานค่ะน้องอิงเขาก็จะมีการจำหน่ายอาหารเจเนี่ยกว่า หนึ่งร้อยแปด ล้านด้วยกันนะคะ แล้วก็มีการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ มีการแห่องค์เทพนะคะ ขบวนม้าทรง ขบวนมังกรทองสิงโตต่างๆ เรียกว่าอลังการกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือเรื่องของอาหารเจนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มีการสาธิตการปรุงอาหารสูตรพิเศษ เก้า เมนู เก้า คนดังด้วย แล้วก็มีการประกวดหนูน้อยเจี๊ยฉายนะคะ รวมไปถึงการเสวนาชวนคิดชวนคุย การแสดงมายากล แล้วก็อื่นๆอีกมากมายค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงการให้สัมภาษณ์นะคะ ถึงการจัดงานในครั้งนี้กันค่ะ
มากินช่วงกินเจนะครับนอกจากจะมาในช่วงที่เราจัดงานที่บริเวณสวนหย่อมสุวสารรังสรรค์แล้วก็ยังมีศาลเจ้าอยู่จำนวนมากที่ได้มีการจัดเทศกาลกินเจฉะนั้นอย่างที่ปีที่ผ่านมานะครับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในหาดใหญ่เนี่ยกลางวันก็จะหมุนเวียนกันไปไหว้พระ ทำบุญตามศาลเจ้านะครับตอนเย็นก็จะเข้าไปในบริเวณงานซึ่งบริเวณงานของเรานี้จุดที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวได้มากที่สุดก็คืออาหารนะครับเราใช้คำว่า อาหารหนึ่งร้อยแปดเมนูเจอร่อยก็จะมีร้านค้าอยู่ประมาณสักหนึ่งร้อยห้าสิบร้านค้านะครับซึ่งก็เป็นมืออาชีพในเรื่องของการทำอาหารเจ ทุกปีหลายปีที่ผ่านมาเราก็มีการคัดกรองผู้ประกอบการนะครับให้ให้เป็นมืออาชีพมากขึ้นแล้วก็ปัจจุบันนะครับก็จะมีร้านค้าที่มีชื่อเสียงด้านเจเนี่ยมาจากภูเก็ตมาจากตรังมาจากกระบี่ก็มาร่วมงานกับเราด้วยนะครับก็ขอเชิญชวน พี่น้องประชาชนที่อยู่ในรอบๆของจังหวัดสงขลานะครับมากินเจที่หาดใหญ่สิ่งที่หลายท่านยังไม่เคย เห็นว่าอาหารเจ รูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไรเรื่องของ สุขภาพและเรื่องของอนามัยนะครับออกมาดูอาหารเจที่หาดใหญ่นะครับซึ่งเราบอกได้คำหนึ่งว่าอาหารเจที่หาดใหญ่ของเราเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยครับ
สำหรับเทศกาลกินเจนะครับ เพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนได้ชำระทางร่างกายและจิตใจ เราช่วงนั้นเราก็ไม่ทานเนื้อสัตว์ไม่ว่าสัตว์ใหญ่หรือสัตว์เล็ก ไม่เบียดเบียนชีวิตผู้อื่น เพื่อเราจะได้เพื่อแผ่เมตตาจิตไปยัง สัตว์โลกที่รวมเกิดแก่เจ็บตายกัน ช่วงนั้นก็ถือว่าเป็นช่วงที่ผู้ปฏิบัติเนี่ยจะได้บุญ ก็ขอเชิญชวนพี่น้อง ที่สนใจที่จะรวม ในเทศกาลเจกินเจเนี่ยได้มาเที่ยวหาดใหญ่เพราะหาดใหญ่เนี่ยจัดงานตั้งแต่สามสิบกันยายนจนถึงเก้าตุลาคม และมีอาหารเจหลากหลายมากมาย ถือว่าหาดใหญ่เป็น งานพื้นที่จัดงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทยและที่ที่สำคัญที่สุดก็คือ เรา ได้ชื่อว่ามีอาหารเจที่ร้อยที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทยเลยแต่ขอเชิญชวนมาเที่ยวเทศกาลกินเจหาดใหญ่กันมากๆนะครับครั้งนี้จัดเป็นครั้งที่สิบเจ็ดแล้วครับ
ก็สามารถไปร่วมกิจกรรมกันได้ค่ะในวันที่ สามสิบ กันยายนถึง เก้า ตุลาคมนะคะ
ค่ะ และที่เห็นในภาพเมื่อสักครู่นี้หลายคนบอกว่านั่นอาหารเจจริงหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
เพราะว่ามันดูน่าทานมากๆ เดี๋ยวนี้เจเขาก็มีการเรียกได้ว่าปรับเรื่องของรูปลักษณ์ต่างๆ ให้ดูน่าทานเพิ่มมากขึ้น
อืม
ก็เป็นการเชิญชวนนะคะ ให้แต่ละคนเนี่ยเริ่มมาเรียกได้ว่าถือศีลกินเจกันแบบง่ายๆกันมากขึ้นนะคะ
ค่ะ